สวัสดีครับรีบกันครับจัดส่งรอบเช้านะครับขอบคุณลูกค้ามากนะครับก็ติดต่อมาโอนมาก็จัดส่งทันทีก็ต้องสั่งวันนี้นะครับวันนี้จะได้ไวนะก่อนเล่นปีใหม่นะครับถ้าหลังจากวันนี้หลายๆวันก็จะช้าหลังปีใหม่ได้นะครับเพราะว่าของจะไปค้างสต็อกที่ขนส่งแต่แต่รับทุกทุกวันถึงสิ้นสิ้นปีอะไรก็รับนะครับ Golden Eagle นะครับรุ่น จี อี สามสามศูนย์ห้านะครับผมดูใกล้ๆได้นะฮะรุ่นนี้นะฮะจะเป็นโคนนอนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งต้นตำรับเลยนะครับผมนะครับในกล่องก็จะมีโหกล่องอย่างดีนะครับเคสหนามากมีคู่มือให้นะครับผมแล้วก็ไปนั่นได้นะครับ คือเนี่ยฮะสวยงามมากนะครับผมแล้วก็มีไม้แถวน้องกล้องแล้วก็มีลูกกระแทนให้แล้วก็เนี่ยครับเดี๋ยวจะทดสอบไปเลยนะครับผมแล้วก็นี่ปีใหม่ต้อนรับก็ลูกค้าซื้อ แก๊สเพิ่มนะครับลายพรางสองร้อยบาทเนาะแล้วก็ซิลิโคนสองร้อยบาทนะฮะผมยังไม่ได้แกะเลยฮะแล้วก็นี่โปรโมชั่นปีใหม่ต้อนรับปีใหม่ก็คือมีลูกศูนย์ห้าร้อยนัดเลยครับกับเป้าสิบแผ่นให้ฟรีไปเลยนะครับผมเป้าเดี๋ยวทดสอบเลยนะครับผมก็ เอาด่วนนะครับเพราะว่าไม่ต้องห่วงนะ <laughs> สั่งปุ๊บได้ปั๊บแน่นอนครับ ครับร้านเราตรงไปตรงมานะไม่ต้องห่วงนะฮะเรื่องการ จะไม่ส่งของหรืออะไรไม่ตามสเปคอะไรพวกนี้ฮะหายห่วงได้ครับร้านบีกันพยอง ค้าขายเราก็ค้าขายมาช่วงหนึ่งแล้วเนาะแต่ลูกค้าก็ติดตามสั่งเยอะนะครับสินค้าก็ได้ตามสเปคนะทุกทุกคนทุกท่านครับผม ครับหายห่วงนะครับผม โอเคนะครับอ่าเดี๋ยวนั้นผมก็ฉีดซิลิโคนให้นะครับผมอ่าทดสอบนะครับผมเนี่ยครับล็อกนะฮะทำงานไม่ได้นะครับถ้าไม่บีรอนทำงานได้เชิญเลยครับผมจะจัดส่งให้เลยครับ ให้ไวทันทีแล้วครับผม อ่าโอเคนะครับ โอ้ค้างสไลด์ครับสวยงามมากครับได้จัดส่งให้เลยครับตั้งแต่เช้านะครับสนใจไหนก็สั่งได้นะครับตอนนี้ยังทันอยู่นะครับผมที่ว่าเอาไปเล่นปีใหม่นะครับนะครับสนใจรุ่นไหนทักมาโอนมาเราจัดส่งให้ทันทีครับก็ช่วยแชร์ติดตามครับขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายครับได้จัดส่งให้เลยครับ